สวัสดีครับเพื่อนๆมาเจอกันกับรายการลุงน้ำตาลพาเที่ยวอีกแล้วนะครับก็จะอยู่ในโหมดของลุงน้ำตาลพาทำนะครับก็ วันนี้พอดีมี เอฟ ซี จากระยองนะครับอีกรายหนึ่งนะครับ ต้องบอกเลยเมื่อวานเนี้ยลุงน้ำตาลไปทำ ที่ อำเภอบ้านค่ายนะครับจังหวัดระยอง วันนี้ก็มี เอฟ ซี จากระยองอีกหนึ่งท่านนะครับอยู่อำเภอแกลง อำเภอแกลงนะครับก็ โทรมา บอกว่าตู้น้ำมันมีปัญหาก็ อ่าตอนเนี้ย หน้าจอดับไม่มีไฟไม่มีอะไรก็ จากการสันนิษฐานเบื้องต้นก็คงจะเป็น switching เสียนะครับ switching power supply นะครับหรือเอาง่ายๆศัพท์ภาษาไทยบ้านๆเราเลยก็คือกล่อง จ่ายไฟนะครับ เสีย ซึ่ง <coughs> ก็ต้องบอกว่า ตรงจุดที่ลุงน้ำตาลจะไปทำเนี่ยอยู่ใกล้อยู่ใกล้กับ เสาไฟฟ้าใหญ่นะครับ ก็ มัน ลูกทาง เอฟ ซี บอกว่ามันมีอาการไฟกระชากอยู่บ่อยครั้งนะครับก็ น่าจะเกิดจาก เหตุผลนี้แหละที่ทำให้ Switching Power Supply หรือเจ้ากล่องไฟเนี่ย เสียบ่อยๆนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าไปถึงแล้วจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวไป ถึงอำเภอแกลงนะครับก็ ค่อยว่ากันนะครับ ลุงน้ำตาลมาถึงที่ตู้ที่มีปัญหาแล้วนะครับ จะให้ดูนะครับก็เป็นตู้ตู้นี้เป็นของ Red Oil นะครับก็ ไฟไม่ติดนะครับตอนนี้ปลั๊กเสียบไว้อะไรเสียบไว้หมดแล้วไฟไม่ติด <coughs> นี่นะครับมาดูที่ switching ให้เพื่อนๆดูนะครับมันไม่มีไฟ ก็แสดงว่า switching มีปัญหานะครับ เดี๋ยวลุงน้ำตาลจะเปลี่ยน switching ตัวใหม่เข้าไปนะครับ แล้วมาดูกันว่าหลังจากที่เปลี่ยน switching ตัวใหม่ไปแล้วจะใช้งานได้ปกติหรือเปล่า ก็ ที่ร้านนะจะมีตู้สามตัวนะครับเนี่ย สองตัวนั้นน่ะจะเป็นเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า ตัวนี้จะเป็นดีเซลนะครับก็ การ แถวเนี้ยลุงน้ำตาลขี่เข้ามาเนี่ยเป็นสิบกิโลเนี่ย ไม่มีปั๊มน้ำมันนะครับเส้นเนี้ยเส้นนี้มันไม่มีปั๊มน้ำมัน ก็เลยเนี่ยมีทั้ง เบนซินเก้าหนึ่งเก้าห้าดีเซลนะครับ โอเคครบชุด เดี๋ยว จะมาทำการเปลี่ยน อ่า Switching Power Supply หรือเจ้าตัวกล่องไฟตัวใหม่ แล้วก็เดี๋ยวจะอัปเกรดและ calibrate เจ้าตัวรับแบงค์ ที เอ็น สองสิบ นะครับ ตัวนี้ เป็นตัวเทียบ เอ็น เค เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการอัปเกรดให้กินแบงค์ใหม่ด้วยเลย มาเดี๋ยว มาทำ อันนี้กันนะครับ ตอนนี้มันเปิดอยู่นะ แต่เดี๋ยวต้องปิดก่อน แล้วก็มาเปลี่ยน switching กันครับ โอเค บรรยากาศก็ดีนะครับ แถวนี้เป็นสวนทุเรียนหมดเลย มาเดี๋ยวมาทำการอัปเกรดกัน แล้วก็อัปเกรด calibrate แล้วก็เปลี่ยน switching นะครับ นู่นนะครับ ให้เพื่อนๆดูวิวคร่าวๆก่อน นี่นะครับกล่อง ตัวอัปเกรดนะครับ เจ้า G-Box ตัวอัปเกรด แล้วก็เดี๋ยวมาเอาอุปกรณ์ด้านในนะครับ ก็ switching อยู่ด้านในไป เดี๋ยวไปทำการอัพกัน แล้วก็เปลี่ยน switching ตอนนี้ก็ถอดตัวเก่าออกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเก่าอีกตัวนะครับ ซึ่งเสีย แล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมาทำการเปิดเครื่องครับ แล้วก็เดี๋ยวลองหยอด ดูนะครับว่าใช้งานได้ปกติไหม
สวัสดีค่ะ
โอเคนะครับ ตอนนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวลุงน้ำตาลก็จะมาลองหยอดดูนะครับ หลังจากอัปเกรด calibrate ไปแล้วแล้วก็ จะ หยอดตังได้ปกติหรือเปล่า เอาแบงค์เอาแบงค์เรา เนี่ยแบงค์ห้าสิบแบงค์ยี่สิบนี่ อ่ะเดี๋ยวจะให้แม่บ้านทำการหยอดนะครับ แบงค์ห้าสิบนะครับ โอเคกินนะครับแบงค์ยี่สิบนะครับ
กรุณาบีบหัวจ่ายน้ำมันแล้วกดปุ่มสีเขียว
โอเค ไหลเลื่อนนะครับ จากทีแรกไม่กินเลยนะครับแบงค์ยี่สิบรุ่นใหม่ นี่นะครับ ก็ รับได้ทุกแบงค์แล้วนะครับ ตอนนี้ สำหรับ เจ้าตู้ดีเซลตัวนี้ ก็ อี พี นี้นี่ลุงน้ำตาลมาทำงานที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ก็ ซึ่งห่างจาก บ้านลุงน้ำตาล ประมาณร้อยกิโลนะครับ ก็เก้าสิบแปดกิโลแหละก็ร้อยตีสักร้อยกิโลนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยว อี พี หน้า ลุงน้ำตาลจะไปทำอะไรที่ไหนนะครับก็เดี๋ยวจะมาลง ให้เพื่อนๆดูนะครับแล้วส่วน เพื่อนๆคนไหนนะครับมีตู้น้ำมันมีปัญหา สามารถโทรเข้ามาปรึกษา หรือไลน์นะครับเดี๋ยวจะทิ้งไลน์ ไอ ดี ทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ท้ายคลิปนะครับสามารถโทรมาปรึกษาได้ทุกวันนะครับ ลุงน้ำตาลให้คำปรึกษาได้ทุกวันแล้วก็ อะไรตัวไหนเสียจะสั่งกับลุงน้ำตาล หรือจะเรียกลุงน้ำตาลไปซ่อมก็ไม่มีปัญหานะครับ ไปได้ทั่วประเทศนะครับแต่ก็ ค่า เดินทางเนี่ยคิดตามจริงนะครับตามระยะทางตามจริง ก็คือลุงน้ำตาลจะคิดค่าเดินทางประมาณสิบกิโลลิตรนะครับ สิบกิโลลิตรซึ่งก็ไม่ได้บวกอะไรนะครับ พอรถลุงน้ำตาลก็กินอยู่ที่กินน้ำมันอยู่ที่ประมาณสิบกิโลลิตรนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ นี่นะครับ ก็มาซ่อมตู้เลดออย เดี๋ยว อี พี หน้าลุงน้ำตาลจะไปที่ไหนทำอะไร เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ลุงน้ำตาลต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ว่าจะปิดคลิปนะครับคลิปทำตู้น้ำมันที่อ่า อำเภอแกลงนะครับ ก็พอดีขากลับขี่มา หาอ่าผ่านหาดสวนสนนะครับก็เลยแวะมาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็คลิปนี้ยังไม่จบนะครับมาดูความสวยนี่นะครับมีรถบัสมาด้วยนะครับเนี่ยก็คือวันนี้เป็นวันอาทิตย์ คนเยอะคนเยอะพอสมควรนะครับเนี่ยมีรถบงรถบัสมาจอดเต็มเลย ก็น่าจะเป็นรถบัสของ อ่าที่เขามาสัมมนามาประมาณอย่างเงี้ยเต็มเลยนะครับเนี่ย ก็ ส่วนให้ดูด้านซ้ายมือของลุงน้ำตาลนะครับก็ เป็นจุดที่ลุงน้ำตาลชอบมากางเต็นท์นะครับสวนพฤกษศาสตร์บ้านเพนะครับ สวนพฤกษศาสตร์บ้านเพ นี่นะครับคนละห้าสิบบาท มากางเต็นท์มีเจ้าหน้าที่ดูแล นี่นะครับข้างด้านซ้ายมือ วันนี้ก็มีคนเข้ามากางเต็นท์หรือเปล่ามาดูซิ มีนะครับวันนี้ไม่ไม่เห็นมีคนมากางเต็นท์นะครับ มีแต่คนมาเที่ยวยังไม่มีมากางเต็นท์ ก็เป็นจุดกางเต็นท์ดีๆของบ้านเพนะครับอ่าของ หาดสวนสนนะครับเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็ ราคาประหยัดนะครับคนละห้าสิบบาท นี่นะครับส่วนด้านขวาตอนนี้โอ้โหรถนักท่องเที่ยวเต็มเลยนะครับ วันอาทิตย์วันหยุดสุดสัปดาห์ก็ นักท่องเที่ยวก็มากันเต็มเลย โอเคครับ ก็พาเพื่อนๆมาเก็บบรรยากาศนะครับ ก็ขอปิดคลิปจริงๆละ แล้วมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ